สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาอยู่ช่วงรีวิวกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ชื่อคลิปก็รู้แล้วนะคะว่านี่ค่ะก็จะมารีวิวลิปตัวใหม่จากแบรนด์ four u two นั่นเองนะคะทุกคนก็เป็นรุ่นล่าสุดที่ออกมาในตอนนี้เลยนี่นะคะ ชื่อรุ่นว่า Bling Bling นั่นเองนะคะเออจะสวยขนาดไหนนะคะแล้วก็มิวได้เบอร์อะไรมาแล้วก็ทาแล้วเป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ยนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งลิปของ four u two รุ่นนี้นะคะ ชื่อเต็มเต็มเต็มนะคะเขาชื่อว่า four u two Bling Bling Glitter Shine Lipstick นั่นเองนะคะตัวแท่งนะคะก็เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะคะ เป็นสีเงินเมทัลลิกเงาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นชื่อสีนะคะ ซึ่งมิวได้ซื้อมาเป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ ทุกคนสีออกเป็นแบบชมพูพีชพีชอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะตามที่มิวชอบเลยก็คือเวลาตอนเลือกสีเนี่ยก็จะเลือกสีที่สามารถทาได้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนจะมาขนาดประมาณนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆ lipstick ทั่วไปนะคะแต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือจะเป็นสีเงินเมทัลลิกของเขาเนี่ยแหละนั่นเองนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นรอยนิ้วมือนิดนึงถ้าเราไปทานิ้วมือเราเปื้อนนั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มายนะเราก็แค่แบบอาเช็ดด้วย ทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยไปนี่นะคะ ตัวแท่งเขาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ เวลาจะหยิบหาอะไรเงี้ยก็ดูฝาที่เป็นเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะหยิบง่ายไปเลยนี่นะแล้วก็พกพาใส่กระเป๋าได้นะคะ ไม่เลอะไม่หกเลอะเทอะนั่นเอง เพราะว่าเข้ามาเป็นแบบหมุนนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่ล็อกของเขาก็ล็อกได้ดีนะคะ ไม่ได้แบบหลุดง่ายเหมือนแบบบางรุ่น หรือว่าบางยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ใส่แบบไปแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบแม่เหล็กนะทุกคนก็เป็นแบบเปิดปิดธรรมดาดึงฝานั่นเองนะคะกลิ่นเหมือนซูกัสนะคะ ทุกคนเป็นกลิ่นผลไม้เหมือนขนมนั่นเองนะหอมๆนั่นเองนะคะพอเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นลิปแบบหมุนแบบนี้เลยนั่นเองนะ ใช้ไปประมาณนึงแล้วเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาออกมาก่อนที่เขาจะทำ ad คือออกมาวางขายก่อนที่เขาจะทำ ad ใน Instagram อะไรอย่างนี้เองนะคะ ทุกคนก็เลยซื้อมาก่อนเลยตอนแรกก็เลยคิดว่าทำไมเขาไม่โฆษณาสักทีวะอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มแบบมีน้องโฟอีฟมาอะไรเงี้ยมาเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองนะทุกคนเออก็สวยตามสไตล์ four u two เลยนั่นเองนะคะ รุ่นนี้รุ่นที่เป็นกากเพชรทุกคนซึ่งมีอยู่ด้วยกันถึง สิบ สีนั่นเองเรามิวก็เลือกมามาแค่สีเดียวเท่านั้น มีทั้งหมด สิบ เบอร์นะคะ เบอร์ หนึ่ง ถึงเบอร์ ห้าเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็น shine นิดนึงก็คือจะเป็นแบบเนื้อชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็เบอร์ หก ถึงเบอร์ สิบเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte นั่นเองนะทุกคนคือมิว test มาทั้งหมดแล้วนี่นะแต่ว่าไม่ได้แบบเออเดี๋ยวมิวจะขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันเดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดูก็แล้วกันนะคะว่าก็มีหลายสีที่แบบครบทุกเฉดสีนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีนูดน้ำตาลชมพูส้ม สีแดงอะไรอย่างนี้เองนะคะ ก็คือมีครบทุกเฉดสีตามสไตล์ four u two เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เขาก็มี glitter ผสมอยู่ด้วยในทุกเนื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น shine หรือว่ารุ่น matte นั่นเองนะคะ แต่ว่ารุ่น shine เนี่ยเนื้อ glitter เขาจะค่อนข้างดีกว่าเนื้อ matte นะทุกคนเนื้อ matte เนี่ยมันจะมีเป็นเนื้อ matte ก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาผสม glitter มาไม่ได้เยอะเท่าเนื้อ shine ทุกคนเท่าที่มิวไป test มาเลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์ห้านั่นเองนะเดี๋ยวมิวจะทาที่ข้างหลังให้ดูนะ ทุกคนสีเขาคือติดดีมากนะคะ glitter ของเขาไหม นี่มีความระยิบระยับอะไรอย่างงี้ไหม เป็นสีออกชมพูอมส้มนะคะทุกคน แล้วก็เป็นเนื้อ shine แบบนี้เลย แล้วเขาก็จะมีตอน blend นะอ่ะเดี๋ยวดูตอน blend จะมีความแบบ glitter อยู่ข้างในนิดนึงนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า จะเป็นวิ้งวิ้งสีทองทองนะทุกคนเป็น glitter สีทองนั่นเองนะ เป็น glitter ที่เม็ดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้เป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเองนะคะ ก็คือจะมีความกระจายตัวกันได้ดีนะทุกคน เล่นแสงเล่นสีอะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะคะ แล้วตัวนี้เขาบอกว่าทาได้ทั้งตาแก้มปากด้วยนี่นะคะ ซึ่งวันนี้มิวก็ทามาทุกคนเห็นไหมเนี่ยตาคือทามาเห็นไหมวิงวิงนิดนึงแล้วสีสวยมากเห็นไหมนะคะ แล้วก็ปากก็ทามาแต่ว่าเนี่ยเป็นปากที่มิวว่าไปกินข้าวมาแล้วนะคะ ก็คือจะมีความแบบติดทนประมาณนึงเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวลองทาดูใหม่ เคยเห็น glitter ที่ปากไหม คือวิ้งสีทองมากทุกคนคือกินข้าวไปมันก็ยังติด glitter สีทองก็ยังติดอยู่นั่นเองนะคะ ตอนทาไปปุ๊บเนื้อจะมีความสักๆนิดนึง น่าจะเป็นเกี่ยวกับ glitter ที่เขาผสมมาเนี่ยแหละทุกคนไงพอทาปุ๊บก็คือ ปากเงาขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ถ้าซูมมาใกล้ๆอ่ะซูมมาใกล้ๆก็จะเห็น glitter ทองๆแบบนี้ด้วย ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า ก็คือตา ที่แบบผ่านเวลาไปประมาณแบบสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคนดูแบบดูตาเปล่าก็คือจะสวยมากทุกคน เพราะว่าเขาเป็นเนื้อ glitter สีทอง ซึ่งแบบสามารถทาได้ทั้งตา แล้วก็ปากที่เขาบอกจริงๆเนี่ยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทาที่แก้มทุกคน แต่ถ้าทาที่แก้มมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ สีดีนะคะ แล้วก็มีอีกหลายสีที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สามที่มันเป็นนูดชมพูนิดนึง เบอร์หนึ่งจะเป็นนูดน้ำตาลนะคะ แล้วก็ส่วนสี matte น่ะ มิวคิดว่าเนื้อ matte เขาอะค่อนข้างที่จะ matte จริงนะคะ แล้วก็แห้งจริง แล้วก็สีชัดจริงทุกคน แต่ว่าเนื้อ glitter เขาอะไม่ค่อยมีเยอะเท่าเนื้อที่เป็นความฉ่ำวาวเนี่ยนะคะ ก็คือเวลาปาดเนื้อ matte ไปอะมันทำมันมี glitter ออกมาไม่ค่อยเยอะนั่นเองนะคะ ทุกคนอ่ะพอเป็นแบบ glitter พอเป็นพิธีทุกคน แต่ว่าเนื้อ shine glitter ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเนื้อ matte นั่นเองนะคะ ไม่เชื่อไปลอง test กันดูได้เลยนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการทาตานะคะ ก็คือทาได้ทุกคนทาแบบมั่วๆซั่วๆไปอย่างงี้ก็ทาได้นะคะอันนี้คือมิวทาแบบทาแบบอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ blend blend ให้มันไม่เกินโหนกคิ้วก็พอแล้วก็คือสวยแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้ถ้าอากาศร้อนนะมันก็จะแบบเยิ้มๆนิดนึงนะคะก็ต้องเอาอายแชโดว์ที่เป็นเนื้อฝุ่นนั่นเองมาทาทับอีกทีนึงนี่นะคะ แต่นี่มิวไม่ได้ทาแบบเนื้อฝุ่นทับนะ ก็คือทาแบบเนื้อครีมไปเลย ก็คือแบบ blend แค่นี้ก็สวยแล้วนี่นะสีเบอร์ศูนย์ห้านะคะ ก็สวย <laughs> นะคะ ตอนแรกก็ลังเลระหว่างสีเบอร์ศูนย์สามที่เป็นนูดชมพูกับอันนี้นูดแบบอมส้มอมชมพูอะไรเงี้ย แต่ว่ามิคิดว่าโอ้สีนี้จะแบบสวยนะคะ ก็เลยเลือกสีนี้มานั่นเองนะคะ เบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยลองเอามาลองดูก่อน ถ้ามันก็จะไปตามเพิ่มนะคะ เพราะว่าราคาก็ประมาณแบบไม่ได้แพงมาก แต่ก็ไม่ได้ถูกอะไรเงี้ยทุกคนก็ประมาณหลักร้อยขึ้นไป แต่ว่าความเนื้อ glitter แบบเนี้ยก็คือ จึ้งนะมีความแบบเนื้อที่ไม่เหมือนใครนี่นะทุกคนบางทีอาจจะเป็นเนื้อไฮเนื้ออะไรเงี้ยแต่เนื้ออันนี้ก็คือเป็นเนื้อแปลกใหม่ที่มิวก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนั่นเองนะคะเออนะเป็นแบบที่ผสม glitter ข้างในอะไรเงี้ยนะว่าไม่เคยเจอมานานมากเลยนะถ้ามาดูของจริงอ่ะมันจะสวยกว่าในกล้องนะทุกคนแล้วตัวนี้เขาเคลมไว้ว่านะคะถ้ามันแบบเนื้อลิปมันออกไปอะไรเงี้ยเนื้อ glitter เขาก็ยังอยู่ซึ่งก็จริงนะคะเมื่อตอนต้นคลิปมิวให้ดูแล้วใช่ไหมว่าตอนนั้นคือกินข้าวมาแล้วนะคะแล้วก็มันยังมีเนื้อ glitter เกาะอยู่ที่ปากแบบ <laughs> ยังอยู่เลยนั่นเองนะทุกคนเอออันนี้คือเรื่องจริงนะความติดทนอะไรอย่างเงี้ยมิวให้ติดทนแค่ปานกลางนะคะแต่ว่า glitter เขายังอยู่นะคะแต่ว่าเนื้อสีเขาจะออกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมิวซับให้ดูนี่นะคะ ก็เป็นเนื้อรุ่นชายแบบทั่วไปอ่ะทุกคนแต่ว่าเออสีมันก็ยังอยู่นะคะแต่ว่ามันไม่ได้แบบ ชุ่มฉ่ำอะไรแล้วแต่ว่า glitter อะ ยังอยู่ที่ปากเลยทุกคนเห็นไหมอันนี้ความเงาอ่ะมันไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ทาลิปกลอสนะนี่คือ glitter ล้วนๆเลยนั่นเองนะทุกคน ข้อเสียก็อาจจะเป็นเนื้อ matte มั้งมิวคิดว่ามันแห้งเกินไปนะคะในความคิดของมิวนั่นเองนะจากที่ไปลองแล้วอะรู้สึกว่ามันแบบ ทาทาหลังมือมันยังแห้งเลยทุกคนทาปากก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแบบ ขนาดไหนเนี่ยนะคะแต่อาจจะแบบคิดไปเองก็ได้นะคะยังไงก็ไปลองดูกันเอาเองก็แล้วกันดีกว่าให้ทุกคนแบบตัดสินกันเองแล้วกันนะคะสำหรับมิวก็อาจจะไม่ได้เลือกแบบเนื้อ matte นะทุกคนอาจจะเลือกเป็นเนื้อชายๆแบบนี้ดีกว่าซึ่งมันก็เข้ากับกับ glitter ที่เขาผสมออกมาให้นั่นเองนะคะทุกคนเออนะถ้ามีโอกาสก็คือไปลองดูกันทุกคนเลือกสีที่ทุกคนชอบแล้วถ้าเป็นสีที่มิวแนะนำก็เป็นเบอร์ห้าอันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เบอร์หนึ่งที่เป็นนูดอมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะเบอร์สามที่เป็นนูดชมพูตามที่ทุกคนชอบเลยนะว่าถนัดแบบแบบไหนนั่นเองนะเออแล้วก็ความติดทนก็ให้ให้ห้าสิบสิบแล้วกันครึ่งครึ่งนะคะเพราะว่าเนื้อชายก็ไม่ได้แบบติดทนอะไรมากเนาะส่วนการทาตาทาปากเนี่ยก็คือใช้งานได้จริงนี่นะทุกคนแล้วก็สวยด้วยชอบด้วยนั่นเองนะคะก็ไปลองกันนะคะสำหรับลิปของ โฟร์ ยู ทู ตัวใหม่นะคะรุ่น Bling Bling Glitter Shine Lipstick นั่นเองนะทุกคนมาเป็นแบบหมุนนะแล้วก็แพ็กเกจสีแบบสวยมากเลยนะคะยังไงก็ไปลองดูกันก็แล้วกันนะคะเออแล้วถามว่าอันนี้นะคะคือทาไปไหนได้บ้างแบบ glitter แบบนี้นะจริงๆก็ทาไปงานปาร์ตี้งานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยสวยมากจริงๆนะทุกคนไปเที่ยวกลางคืนอะสามารถทาตาด้วยลุคนี้ก็ได้สีเนี้ยแล้วก็สีปากอะสีเดียวกันได้เลยนะซึ่งสวยมากงานกลางคืนแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็ ทากลางกลางวันได้ไหมก็ก็ได้นะทุกคน แต่ว่าคนอื่นเขาจะตกใจใน glitter ปากนิดนึงอาจจะเป็นงานที่แบบงานแต่งงานบวชงานที่มันแบบจะต้องออกงานชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือจะมีความปากก็คือจะเด่นมากเลยมากกว่าอาลิปสีอื่นที่คนอื่นทามาเนี่ยทุกคนเพราะว่าสีนี้เป็น glitter นั่นเองนะคะเออเจ้าสาวทาเนี่ยสวยนะทุกคนเด่นนะว่าไม่ได้เออนะคะเจอดีมากด้วยแล้วก็ ทาไม่ตกร่องนะทุกคนความทึบของสีอ่ะมันก็ทึบนะคะแต่ว่าถ้าเกลี่ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะโป่งๆแบบนี้เลยแต่ว่าเนื้อสีเขาก็ยังเห็นอยู่นะควรจะมีสักสีหนึ่งหรือว่าสองสีก็ได้นะเนื้อ matte แท่งหนึ่งแล้วก็เนื้อ shine แท่งหนึ่งอะไรอย่างก็ได้นะทุกคนแต่ว่าสีเขาแบบมีหลายสีที่เลือกจริงๆทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนจะไปลองกันเลยนะคะว่าชอบสีไหนนั่นเองนะคะโอเคค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรีวิวของมิวนะคะซึ่งเพราะว่ามีอยู่พอดีแล้วก็ซื้อมาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะคะลืม ว่าจะทำคลิปก็คืออ่ะได้เลิกทำพอดีนี่ทุกคนไปลองไปตามกันได้นะคะสำหรับลิปของ four U two Bling Bling นั่นเองนะคะ ปากแบบวิ้งในแบบของคุณเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะทุกคน Milk Merrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย สวยนะเนี่ยว่าไม่ได้ ไม่ต้องแต่งเยอะเลยดูสิ